ตำนานผีเด็กพลิกหมอน ดึงวิญญาณคนออกจากร่างตอนหลับ ไปโลกแห่งฝันร้าย มาคุรากะเอชิ หรือผีเด็กพลิกหมอน เป็นผีที่ปรากฏตัวเฉพาะในห้องนอนเท่านั้น ไม่มีใครเคยเห็นผีพลิกหมอนตัวจริงชัดๆ เพราะว่ามันจะปรากฏตัวเฉพาะตอนที่ผู้คนนอนหลับแล้ว จึงได้แต่เพียงคาดเดาว่ามันมีรูปร่างลักษณะเหมือนผีทั่วไป ที่มีขนาดเท่าเด็กคนหนึ่ง นอกจากนี้แต่ละพื้นที่ก็ยังมีความแตกต่างกันออกไป แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่า ผีเด็กพลิกหมอนของแต่ละบ้าน ก็คือคนที่เสียชีวิตในห้องห้องนั้น คนที่รู้ตัวว่าถูกผีพลิกหมอนเล่นงาน จะพบว่าหมอนที่ตัวเองหนุนนอนเมื่อคืน พลิกกลับด้านหรือตกไปอยู่ปลายเท้า บ้างก็พบว่า ฟูกที่นอนถูกย้ายไปปูที่อื่น หรือถูกอะไรบางอย่างกดทับที่หน้าอกจนหายใจไม่ออก บางก็บอกว่ารอบห้องเลอะเทอะสกปรกไปหมด ราวกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาวิ่งเล่นด้วยเท้าที่เปื้อนโคลน ผู้ที่ถูกผีพลิกหมอนเล่นงาน จะติดอยู่ในห้วงฝัน ซึ่งในนั้นจะเหมือนโลกคู่ขนานอีกใบหนึ่ง แต่คนคนนั้นอาจจะมีอายุน้อยลงหรือมากขึ้น หรืออยู่ในสภาพแวดล้อม ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายสุดขั้ว เช่น จากร่ำรวยเป็นจน และเมื่อไม่สามารถตื่นจากฝันร้ายได้ คนคนนั้นก็อาจจะถูกพาไปยังโลกแห่งความตาย มีความเชื่อว่าคนที่ตื่นจากห้วงฝันร้ายได้นั้น จะต้องเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งอย่างยิ่ง แต่ก็มีกรณีที่ฟื้นขึ้นมาได้แล้วเสียสติ เพราะถูกขโมยวิญญาณไปแล้วก็มี ความน่ากลัวของผีพลิกหมอน มาจากความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่ว่า ตอนที่เรานอนหลับ วิญญาณของเราจะออกจากร่างโดยไม่รู้ ตามปกติแล้ววิญญาณจะกลับเข้าร่างได้เอง แต่หากถูกพลิกหมอนที่รองนอนอยู่นั้น จะทำให้วิญญาณไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ เมื่อร่างปราศจากวิญญาณ คนก็จะเสียชีวิตแบบไหลตาย หรือหัวใจวายตายโดยไม่รู้ตัว บางตำนานก็เชื่อว่า ผีพลิกหมอน เกิดจากโลงศพที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านรอทำพิธี ทว่า เกิดไฟไหม้บ้านขึ้นมา ทำให้โลงนั้นถูกเผาไปด้วย เนื่องจากเป็นการเผาที่ไม่ถูกต้อง วิญญาณนั้นจึงไม่ได้ไปสู่สุคติ และกลายเป็นผีร้ายในห้องนั้น แม้ว่าเจ้าของบ้านจะเปลี่ยนทุกอย่างในห้องจนไม่เหมือนเดิม แต่ใครที่นอนในห้องนั้น จะต้องพบเจอกับผีพลิกหมอนทุกราย รักยม เครื่องรางตุ๊กตาคู่เด็กผมจุก ทำให้สมหวังทุกประการ รักยมเป็นเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่ง ทำด้วยไม้สลักให้มีรูปร่างเหมือนเด็กชายผมจุก นุ่งผ้าโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อ ท่าทางเหมือนกำลังชกมวย ตัวที่ชื่อรักมีสีดำ ทำมาจากไม้ หรือรากของต้นรักซ้อนที่แห้งตายตามธรรมชาติ ส่วนตัวที่ชื่อยมมีสีขาว ทำจากต้นไม้ยม เมื่อนำไม้ที่ว่ามาแกะสลักเรียบร้อย ก็จะนำไปใส่ในน้ำมนต์ แล้วอาจารย์หมอก็จะทำพิธีปลุกเสก หากปลุกเสกได้สำเร็จ รักยมจะแสดงอาการต่างๆ เช่น ลุกขึ้นเต้นกระโดดไปมา หรือเล่นกันเหมือนเด็กๆที่มีชีวิต จากนั้นให้นำรักยมไปใส่ไว้ในขวดเล็กๆ ไว้สำหรับพกติดตัวไปมาเวลาออกไปนอกบ้าน เมื่อกลับมาที่บ้านแล้วก็ให้นำไปวางไว้ในที่ที่เหมาะสม ตั้งอาหารข้าวหวานของเล่นต่างๆ รวมถึงต้องเติมน้ำมันในขวดอยู่เสมอ เพื่อให้รักยมมีความพึงพอใจ ไม่โกรธเคืองผู้เป็นเจ้าของ เวลาจะขออะไรจากรักยม ก็ให้ผู้ที่ใช้พูดเองและตอบเอง เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า พูดเองเออเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษ นอกจากดูแลเรื่องของเซ่นไหว้ และน้ำมันในขวดไม่ให้แห้งหรือเหลือน้อยเกินไป กล่าวกันว่าหากมีผู้ใช้ใช้อย่างถูกวิธี ก็จะไม่เกิดปัญหาใดๆ แต่หากใช้ทางด้านไม่ดี ก็ต้องระวังผลที่จะย้อนเข้าตัว สามารถขอได้ทั้งเรื่องความรัก ค้าขาย โชคลาภ และความปลอดภัย มีตำนานเล่าถึงความเป็นมาของรักยมว่า ในป่าหิมพานต์มีฤาษีตนหนึ่ง ชื่อพหลปิติฤาษี ได้พบกุมารคู่หนึ่งในดอกบัว จึงนำกลับไปเลี้ยงที่อาสม ตั้งชื่อให้ว่ารัตตกุมารและยมกะกุมาร ฤาษีได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่เด็กทั้งสอง จนเติบโตเป็นชายหนุ่ม ทั้งสองก็ลาจากฤาษีเข้าไปในเมืองเพื่อหางานราชการทำ รัตตกุมารได้เป็นทหาร ส่วนยมกะกุมารเป็นที่ปรึกษาสำคัญของพระราชา ภายหลังรัตตกุมารหลงรักเจ้าหญิง แต่พระราชากีดกันความรักนี้ เพราะมั่นหมายเจ้าหญิงไว้กับเจ้าชายอีกเมืองที่คู่ควรกว่า ด้วยความโกรธแค้นรัตตกุมารจึงกำจัดพระราชา แล้วกลับไปหาพหลปิติฤาษี เพื่อสารภาพความผิดและออกบวชตลอดชีวิต เมื่อสิ้นอายุขัย รัตตกุมารก็ได้อธิษฐาน ขอให้ตนเกิดใหม่มีแต่คนรักคนชอบ จากนั้นก็ได้เกิดใหม่เป็นต้นรักซ้อน ส่วนยมกกุมารก็ได้ออกบวชในวัยชรา และเกิดใหม่เป็นต้นมะยมใกล้ๆต้นรักซ้อน การสร้างรักยมจึงนิยมใช้ลำต้น หรือรากที่แห้งตายโดยธรรมชาติของต้นรักซ้อนกับต้นมะยมนั่นเอง อุบุเมะ ผีตายทั้งกลม อุบุเมะโทร นกผีขโมยเด็ก อุบุเมะเป็นชื่อของผีตายทั้งกลมในประเทศญี่ปุ่น เกิดจากหญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์หรือคลอดลูก วิญญาณของอุบุเมะจะปรากฏตัวโดยการอุ้มทารกอยู่ในมือ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลูกของเธอเอง เนื้อตัวของผีสาวจะเปื้อเปื้อนเลือดบางส่วน ผมกระเซาะกระเซิง ผิวขาวซีด บางครั้งก็ปรากฏตัวในสถานที่ที่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำ ลักษณะโดยรวมนั้นคล้ายกับผีตายทั้งกลมของประเทศไทย แต่อุบุเมะจะปรากฏตัวเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปผ่านมา ว่าขอให้อุ้มหรือช่วยดูแลลูกน้อยของเธอหน่อย เมื่อส่งเด็กทารกให้แล้ว อุบุเมะก็จะหายตัวไปอย่างรวดเร็ว ส่วนเด็กทารกที่รับมาอุ้มนั้นจะมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ จนน่าตกใจ หรือหายไปเหลือเพียงก้อนหินขนาดใหญ่ในมือ บางก็ว่าอุบุเมะจะปรากฏตัวโดยพาคนคนนั้นไปยังสถานที่ที่เธอเสียชีวิต ในขณะที่บางตำนานก็บอกว่า อุบุเมะปรากฏตัวเพื่อขออาหารหรือขโมยอาหารไปให้ลูกน้อยของเธอ ซึ่งในกรณีนี้เด็กที่คลอดออกมาจะยังมีชีวิตอยู่ ผู้เป็นแม่ที่ควรไปยังปรโลก จึงต้องดูแลให้เด็กน้อยยังมีชีวิตรอดต่อไป ตำนานของอุบุเมะยังมีอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันก็คือ อุบุเมะโทริ เป็นนกผีที่ว่ากันว่า เกิดจากหญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์หรือคลอดลูกเช่นกัน มันสามารถกลายร่างเป็นนกหรือหญิงสาวก็ได้ อุบุเมโทริมีลักษณะเป็นนกขนาดใหญ่สีดำ คล้ายเหยี่ยวหรือนกเค้าแมว ปรากฏตัวยามกลางคืนตามสุสาน หรือบินวนเวียนอยู่ในสถานที่ที่มีหญิงกำลังจะคลอดลูก เจ้านกตัวนี้มีเสียงร้องประหลาดเหมือนเสียงเด็ก หรือเสียงหญิงสาวที่คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด สร้างความสยดสยองให้กับผู้ที่ได้ยิน พวกมันจ้องจะขโมยเด็กทารกแรกคลอด โดยไม่มีใครรู้ว่ามันเอาเด็กไปไว้ที่ไหน ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของแม่ที่แปลงกายมาเป็นนก เพื่อพาลูกน้อยไปดูแล บางก็เชื่อว่า อุบุเมโทริเป็นวิญญาณร้ายที่มาทำอันตรายแม่และทารกหลังคลอด ตำนานภาพต้องสาป เด็กชายผู้ร่ำไห้ ภาพที่ไม่มีวันถูกไฟไหม้ ภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ หรือ The Crying Boy เป็นหนึ่งในสิ่งของต้องคำสาปที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของโลก มันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในบ้านที่ถูกไฟไหม้ และไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของการถูกไฟลามเลียเลยแม้แต่น้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เกิดไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งในประเทศอังกฤษ เมื่อนักดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุและทำการดับเพลิง พวกเขาก็พบภาพวาดใส่กรอบหลงเหลืออยู่ มันเป็นภาพวาดของเด็กชายที่มีสีหน้าทุกข์ระทม น้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม ภาพนั้นมีชื่อว่า เด็กชายผู้ร่ำไห้ สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือ ภาพนั้นไม่ถูกไฟไหม้เลยแม้แต่นิดเดียว นักดับเพลิงคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ทว่าไม่นานหลังจากนั้น ก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านขึ้นอีก คราวนี้พวกเขาพบภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ ในบ้านที่ถูกไฟไหม้เป็นครั้งที่สอง นักข่าวที่พบความบังเอิญนี้เริ่มเกิดความสงสัยว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่ภาพนี้จะเป็นภาพต้องสาป และเป็นสาเหตุของไฟไหม้บ้านที่แท้จริง หลังจากนั้นก็เริ่มมีรายงานว่า นักดับเพลิงพบภาพวาดเด็กชายผู้ร่ำไห้ ในบ้านที่ถูกไฟไหม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ผู้คนเริ่มสงสัยว่า คำสาปอาจมีจริง และอยากรู้ว่าเด็กชายในภาพเป็นใคร และผู้ที่ให้คำตอบได้ก็คือ นักวิจัยชื่อดังที่เชื่อในเรื่องลี้ลับ เขาบอกว่าได้ทำการติดต่อกับศิลปินผู้วาด และสอบถามเรื่องราวเบื้องหลัง ศิลปินผู้วาดชื่อจอร์จบอกว่าเขาเจอเด็กชายในภาพวาดนั้นมีตัวตนจริง เป็นเด็กน้อยสภาพมอมแมมข้างถนน ที่เขาพบตอนที่ไปเที่ยวในเมืองประเทศสเปน ท่าทางของเด็กชายสะดุดตาอย่างมาก เพราะสีหน้าอันทุกข์ระทมและท่าทางสิ้นหวัง จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ทำให้เขารู้ว่า เด็กชายคนนั้นชื่อดอนโบนิโย บ้านของดอนถูกไฟไหม้ พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตในกองเพลิง มีเพียงตัวเขาที่หนีรอดมาได้ หลังจากนั้น ไม่ว่าบ้านไหนที่รับดอนไปเลี้ยงดู ก็จะเกิดไฟไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านในละแวกนั้นจึงหวาดกลัว และเรียกดอนว่าปีศาจ สิ่งเหล่านี้คือสาเหตุที่ทำให้เด็กชายมีสีหน้าทุกข์ระทม และไม่ยอมพูดคุยกับใครอีกเลย แต่จอร์จไม่เชื่อเรื่องโชคลาง เขาจึงรับเด็กชายไปดูแล และใช้ดอนเป็นแบบของภาพเด็กชายผู้ร่ำไห้ ภาพนี้ขายดีและทำกำไรได้อย่างงาม จนจอร์จร่ำรวย ทว่าไม่นานนัก สตูดิโอวาดภาพของจอร์จก็เกิดไฟไหม้จนเหลือเพียงขี้เถ้าโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาสูญเงินทั้งหมดที่มี สิ้นเนื้อประดาตัวในฉับพลัน โดยด่าทอว่าดอนเป็นปีศาจ เป็นคำสาป เป็นความโชคลาภของเด็กชายผู้ร่ำไห้ก็โด่งดังไปทั่วยุโรป หลายปีให้หลังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีอุบัติเหตุรถพุ่งชนกำแพง ในเมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน รถคันนั้นเกิดระเบิดไฟลุกท่วมคลอกอย่างหนัก จนมองใบหน้าและรูปลักษณ์เดิมของคนขับไม่ออก โชคดีที่ใบขับขี่นั้นถูกไฟไหม้เพียงเล็กน้อย ทำให้สามารถระบุตัวตนของคนขับได้ เขาชื่อดอนโบนิโย อายุ สิบเก้า ปี ซึ่งหลายคนเชื่อว่า เขาเป็นคนเดียวกับเด็กชายผู้ร่ำไห้ผู้โด่งดังคนนั้น แต่ถึงแม้ว่าดอนจะเสียชีวิตไปนานแล้ว คำเล่าลือเกี่ยวกับภาพวาดอาถรรพ์ของเขา ก็ยังคงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้
ซาชิกิวราชิ ผีเด็กนำโชคประจำบ้าน ในประเทศไทยนั้น ถ้าพูดถึงปีศาจหรือพูดผีที่มีรูปร่างเป็นเด็ก และนำโชคลาภมาให้เจ้าของบ้าน คงนึกถึงกุมารทอง ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นเองก็มีกุมารทองเหมือนกัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับซาชิกิวราชิ หรือผีเด็กญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ เป็นปีศาจชนิดหนึ่งที่มีต้นกำเนิดในจังหวัดอิวาเตะ ทางภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่น ช่วงสมัยเอโดะนั้น เป็นสมัยที่พ่อค้าเริ่มมีอิทธิพลในสังคมญี่ปุ่น ซาชิกิวราชิ มาจากคำว่า ซาชิกิ ที่หมายถึงห้องแบบญี่ปุ่น ซึ่งมักใช้รับรองแขก และคำว่าวราชิ ที่แปลว่าเด็ก ในภาษาถิ่นของจังหวัดอิวาเตะ ซาชิกิวราชิ เป็นวิญญาณของเด็กสาวอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ ปี ไว้ผมทรงกัปปะ หรือทรงบ๊อบที่เรารู้จักกัน และสวมชุดกิโมโน ลักษณะนิสัยนั้นจะมีนิสัยขี้เล่นออกจะชอบแกล้งตามประสาเด็ก หากบ้านไหนมีซาชิกิวราชิอาศัยอยู่ ก็จะมีเสียงเด็กวิ่งเล่นทั้งวันทั้งคืน บางครั้งหากมีแขกหรือญาติมาเยี่ยมบ้าน ก็อาจจะเห็นเป็นเด็กผู้หญิงแอบชะโงกหัวออกมาหลังประตู เพื่อดูท่าทางของแขกอีกด้วย ส่วนใหญ่แล้วจะมีเพียงเด็กๆที่อายุราวๆกันเท่านั้น ที่จะเห็นซาชิกิวราชิ แต่ก็มีผู้ใหญ่บางคนที่สามารถมองเห็นได้ และว่ากันว่าใครก็ตามที่เห็นซาชิกิวราชิ จะได้รับโชคลาภตามมา ทำให้มีหลายคนพยายามเชื้อเชิญ ให้ซาชิกิวราชิเข้ามาอยู่ในบ้าน ด้วยการเตรียมของเล่นเด็ก ขนม ลูกอม เสื้อเด็ก มาวางไว้ในห้องนั่งเล่น แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จน้อยมาก ซาชิกิวราชิ ถือเป็นผีที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือรังเกียจเลย ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนต่างพร้อมที่จะต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะว่าซาชิกิวราชินั้น ถือเป็นผีเด็กนำโชค ที่จะนำมาซึ่งโชคลาภมากกว่าความโชคร้าย สามารถปกป้องสมาชิกในบ้านจากอันตราย และสิ่งลี้ลับได้ด้วย และยิ่งบ้านไหนทำการค้า ก็จะยิ่งช่วยให้กิจการรุ่งเรืองขึ้น ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ชื่นชอบซาชิกิวราชิเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม หากพ่อค้าเจ้าของบ้านมีท่าทีจะไม่ตั้งใจทำงาน และใช้เงินอย่างสิ้นเปลือง ซาชิกิวราชิก็จะออกจากบ้าน และพ่อค้าเจ้าของบ้านก็ถึงขั้นล้มละลายได้เลยทีเดียว หากมีซาชิกิวราชิอยู่ในบ้าน สิ่งที่ต้องทำก็คือรักษาความสะอาดของห้องนั้น และพยายามไม่ให้คนเข้าออกห้องนั้นมากจนเกินไป เพราะซาชิกิวราชิไม่ชอบสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ถ้าไม่พอใจ เธอจะหนีไปสิงสถิตบ้านหลังอื่นแทน และเมื่อซาชิกิวราชิออกจากบ้านนั้น นอกจากจะถูกเรียกโชคลาภที่เคยได้กลับไปคืน ยังอาจเกิดเรื่องร้ายแรง เช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือบางครั้งก็ถึงขั้นตายยกบ้านได้เลย ถ้าพูดถึงซาชิกิวราชิ ก็ต้องพูดถึงคินดาอิจิออนเซ็น เพราะเชื่อกันว่าที่นี่มีซาชิกิวราชิคอยคุ้มครองอยู่ โดยที่นี่มีห้องพร้อมของเล่นสำหรับซาชิกิวราชิโดยเฉพาะ นอกจากนี้หากใครได้พบเจอก็จะมีโชคลาภตามมา มีบางตำนานเล่าว่าต้นกำเนิดของซาชิกิวราชินั้นมาจากเด็กๆในยุคสงครามโบราณ ช่วงนั้นอาหารการกินฝืดเคือง พ่อแม่จึงฆ่าเด็กทิ้ง เพื่อกำจัดปากท้องที่ไม่จำเป็น วิญญาณเด็กน้อยที่ตายอยู่ในบ้านอย่างเดียวดาย อาจไม่รู้ตัวว่าตนเองตายแล้ว จึงเดินทางไปสิงสถิตในบ้านต่างๆ เมื่อเห็นว่าบ้านไหนมีขนม มีเด็กๆ หรือมีความอบอุ่น ก็จะสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น